สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Thor Love and Thunder กันต่อดีกว่านั่นเองก็เรียกได้ว่าจากรีวิวแรกของรอบปฐมทัศน์ World Premiere เนี่ยก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเสียงตอบรับเนี่ยออกมาค่อนข้างจะเป็นบวกแล้วก็มีแต่คนชื่นชมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเรื่องราวนี้เองอ่ะมันก็เรียกได้ว่านะครับผมยังมีอีกหลายๆอย่างอ่ะให้เรารอได้รู้ให้เรารอได้ค้นหากันอยู่นะครับเพราะว่าจากเนื้อเรื่องหลักที่เราได้เห็นมาเนี่ยเรื่องราวนี้ของ Thor Love and Thunder หรือว่า Thor ภาคสี่เองอ่ะมันได้ถูกดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูน Thor ในตอนที่สู้กับ Gorr นั่นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ Gorr the God Butcher Gorr ผู้ล่าเทพเจ้าแต่ทีนี้เองอ่ะเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะมาเอาจากทั้งหมดใน comic เลยมันก็คงจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าบริบทใน comic กับบริบทกับในหนังเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีนี้เองเนี่ยหนึ่งจุดสำคัญที่หลายๆคนสงสัยเลยก็คือ Gorr ผู้เป็นผู้ล่าเทพเจ้าเนี่ยนะครับจะใช้อาวุธอะไรกันแน่เพราะว่าใน comic นะครับผมตัวของ Gorr เนี่ยได้ใช้ดาบ Necrosword หรือว่าดาบ All Black นั่นเองนะครับดาบสีดำที่มีลักษณะเหมือนกับ symbiote นั่นเองซึ่งเรียกได้ว่าดาบดาบนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเหมือน symbiote ตัวแรกของจักรวาลเลยก็ได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธคู่ใจของเนาเทพแห่ง symbiote ที่เรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่ก่อนจักรวาลจะเกิดขึ้นและลักษณะของมันในเวอร์ชันของ comic เองเนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์นะครับผมที่ไม่ตายตัวนะสามารถเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ต่างๆได้แล้วมันก็เข้าผนวกรวมกับร่างของ Gorr เลยก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกับเวนอมนั่นแหละแต่เรียกได้ว่าทรงพลังกว่าเป็นอย่างมากนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมรูปลักษณ์ที่มันออกมาในตัวอย่างหนังมันก็ดูจะไม่ใช่แบบนั้นเลยมาดูเป็นดาบสีดำๆที่เป็นดาบไม่สามารถแบบเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยดาบ All Black หรือว่าดาบ Necrosword อ่ะได้โผล่มาแล้วนะครับผมใน Thor Ragnarok นั่นเองนั่นก็คือหมวกของเฮล่าซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยหมวกของเฮล่าก็มีลักษณะเหมือนกับ All Black ในเวอร์ชันของ comic เนี่ยมากกว่าดาบของ Gorr เยอะมากเลยแล้วก็หมวกของเฮล่าเองก็ได้รับการยืนยันผ่านซีรีส์ What If แล้วว่าไอหมวกอันนั้นเนี่ยมันคือ All Black Necrosword นั่นเองนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการเหมือนเกริ่นเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผมให้เราพอจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยไออาวุธของ Gorr เนี่ยมันคืออะไรกันแน่และเรียกได้ว่าในเวอร์ชันของภาพยนตร์นี้เองอาจจะมีการเปลี่ยนให้ Gorr เนี่ยกลายเป็นเจ้าแห่งเงานั่นเองนะครับผมผู้ซึ่งสามารถเดินทางผ่านมิติแห่งเงา Shadow Realm ได้นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยได้โผล่มาใน spot ที่เรียกได้ว่าเป็น spot สั้นๆนะครับที่ตัวของ Thor เนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวของมิติแห่งเงานี้แล้วเราก็พอจะเดาได้แหละว่ามันคือที่อยู่ของ Gorr นั่นเองโดยในมิตินี้เนี่ยก็คือมิติที่โผล่มาในตัวอย่างเป็นมิติที่สีทุกอย่างเนี่ยจะถูกดูดออกไปเหลือแต่สีขาวดำเท่านั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่านั่นแหละคือมิติเงาและนั่นก็น่าจะเป็นวิธีที่ Gorr เนี่ยใช้เดินทางไปยังที่ต่างๆได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมจากสิ่งที่ปรากฏออกมาแล้วนะครับถ้าลองเทียบกับใน comic ดูมันก็ดูจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามิติเงากับเวอร์ชั่นของไอ้ดาบ All Black ที่เป็น symbiote เนี่ยมันมันไม่ได้ตรงกันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็คงคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะแต่ทีนี้เองนะครับผมมิติเงาเนี่ยนะครับใน Marvel เนี่ยมีไหมนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับจริงๆก็มีโผล่มานะครับผมแต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับในเวอร์ชั่นของแบบเรื่องราวของ Thor สักเท่าไหร่เลย เรื่องราวของไอมิติเงาเนี่ย Shadow Realm ใน comic เนี่ยนะครับผมโผล่มาน้อยมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีบทสำคัญอะไรเลยนะครับผมโผล่มาในหนังสือ Strange Tales เล่มที่ เจ็ดสิบเก้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็มีบทน้อยมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตจากมิติเงามาเนี่ยเป็น warlord ที่ชื่อว่าคา แล้วก็สิ่งมีชีวิตอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวดำๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เป็นเงาอย่างเดียวอะ living shadow นะครับก็ตรงนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆนะครับผมกับเวอร์ชั่นของแบบในภาพยนตร์เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเกี่ยวก็ได้นะแต่ถ้าแบบถามว่ามีความเชื่อมโยงกันไหมเนี่ยก็คงน้อยอาจจะมีการเอามาปรับใหม่อาจจะมีการเอามาทำอะไรใหม่เป็นไปได้อยู่ แต่ก็เรียกได้ว่าคงมีการ base มานิดหน่อยแหละแต่ไม่ใช่ว่าจะเอาเนื้อเรื่องจากตรงนั้นเนี่ยมาใส่ในเวอร์ชั่นของแบบหนังอะแน่นอนไม่น่าจะเกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่าในตอนนี้ถ้าจะเดาอะไรจาก comic เนี่ยน่าจะเดาได้ยากมากๆนะครับน่าจะเป็นการเอาคอนเซปต์ของ Necrosword เนี่ยมารวมกับความสามารถใหม่มิติเงาแล้วก็ลบเรื่องราวของ symbiote อะไรออกไปน่าจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนี่ก็เป็นการเดานะยังไม่ใช่แบบข้อมูล final อะไรต่างๆนานาก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกทีว่าในหนังนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรแต่ในตอนนี้แหละเราคงได้รู้แล้วอย่างแรกเลยว่าหนึ่งเลยกอเนี่ยเป็นผู้ใช้ดาบแห่งเงาอย่างแน่นอนนะครับผมกอเนี่ยคือเจ้าแห่งมิติแห่งเงา น่าจะเป็นประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองก็ยังไม่รู้ว่าขอบเขตพลังมีอะไรบ้างแต่น่าจะโหดมากๆอย่างแน่นอน แล้วก็จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจากเสียงรีวิวแรกของคนที่ได้ดูรอบปฐมทัศน์มาเนี่ยก็ชื่นชมตัวของคริสเตียนเบลในบทของกอเป็นอย่างมาก แล้วก็มีการพูดถึงว่ากอเนี่ยจะเป็นวายร้ายที่น่าสงสารที่สุดใน MCU เลยด้วยซ้ำไปนะครับตัวของเขาเองเนี่ยถ้า base ตาม comic นะครับผมเขาไม่ได้โกรธเกลียดมนุษย์เขาไม่ได้โกรธเกลียดสิ่งมีชีวิตในจักรวาลเลย แต่เขามีเป้าหมายที่จะช่วยสิ่งมีชีวิตในจักรวาลด้วยซ้ำโดยการที่จะทำลายเทพเจ้า เพราะเขาคิดว่าการมีอยู่ของเทพเจ้าเนี่ยมันทำให้ผู้คนอ่ะทุกข์ยากแล้วก็แบบมีแต่ทุกข์อ่ะมีแต่ความเสียมากกว่าความได้อะเทพเจ้าที่ดีช่วยมนุษย์ช่วยสิ่งมีชีวิตมันก็มี แต่เทพเจ้าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแยแสมนุษย์แล้วก็มักจะใช้สิ่งมีชีวิตต่างๆ เป็นเครื่องมือซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับคือแบบ weight กันแล้วเนี่ยผลดีอาจจะ ยี่สิบ แต่ผลเสียแม่ง แปดสิบ เลย ตัวของกอเองเจอมากับตัวก็เลยคิดว่าไม่อยากจะให้ใครเนี่ยต้องเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว ก็เลยออกเดินทางในภารกิจอันสำคัญของเขานะครับในการที่จะล้างบางเทพเจ้าทั้งจักรวาลเลยนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเลยก็ว่าได้นะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าเนื้อเรื่องนั้นจะออกมาจับใจขนาดไหน แต่ผมเองเนี่ยก็เชียร์กอแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวของผมเองอ่ะประทับใจกับเรื่องของเขาในเวอร์ชันของ comic มากๆเลย ซึ่งถ้าหากใครยังไม่ได้ดูนะครับก็แนะนำว่ารีบไปดูเวอร์ชัน comic ก่อนเลยนะครับผมจะได้รู้ว่ามันมันขนาดไหนนะครับเผลอๆอ่ะดูหนังก่อนก็ได้นะเพราะกลัวมันจะมันกว่าหนังนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน comic ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยถูกเขียนมาเลยก็ว่าได้นะเป็น comic ของตอที่ผมชอบที่สุดเลย ชอบยิ่งกว่าแบบสงครามสิบอาณาจักรอีกนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูกันละกันนะครับเดี๋ยวจะทำออกมาด้วยเหมือนกันนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับหากท่านผู้ชมเนี่ยชอบเรื่องราวของ comic แล้วก็อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ comic ก็ไปตามกันได้ที่ช่อง Comic World Story นะครับแล้วก็มี Comic World Profile ด้วยนั่นเอง ยังไงในวันนี้กระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ